งานแต่งล้มสร้างเรือนหอเก้อ ลูกสาวเจ้าสัวบุญชัย เลิกชาคริต สำหรับเพชรบุญญาภาบุตรสาวคนสวยของเจ้าสัวบุญชัยเบญจรงคกุล ที่หลายคนคงรู้จักและคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่ไม่น้อย แต่หลายคนคงยังไม่ทราบว่าเจ้าตัวนั้นเคยคบหากับพระเอกรุ่นใหญ่อย่างชาคริตแย้มนามมาก่อน แม้ความรักของทั้งคู่ดูเหมือนจะไปได้ด้วยดี ถึงขั้นเตรียมสร้างเรือนหอ และวางแพลนจะใช้ชีวิตคู่ด้วยกันแล้ว แต่สุดท้ายก็ต้องเลิกลากันไป ด้วยเหตุผลส่วนตัวหลายๆอย่าง รวมไปถึงทั้งคู่ไม่ค่อยมีเวลาให้กันแต่ถึงอย่างนั้นก็ได้พยายามอย่างเต็มที่แล้วที่จะปรับตัวเข้าหากัน พร้อมยืนยันว่าการจบความสัมพันธ์ในครั้งนี้ไม่มีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องแต่อย่างใด หลังจากนั้นทั้งคู่ก็แยกย้ายไปมีชีวิตเป็นของตัวเอง ปัจจุบันค่ะ เจ้าตัวได้สร้างความภาคภูมิใจให้กับครอบครัวไม่น้อยเลยทีเดียว หลังจากที่ได้กลายเป็นตำรวจหญิงคนแรกของตระกูล เรียกได้ว่าชีวิตของเจ้าตัวตอนนี้ประสบความสำเร็จตามที่หวังเอาไว้แล้ว แถมยังลงตัวและมีความสุขไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ ส่วนทางด้านพระเอกหนุ่มก็มีครอบครัวเป็นของตัวเองแล้ว แถมยังเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบและก็อบอุ่นมากๆ เรียกได้ว่าเส้นทางชีวิตของทั้งคู่นั้นประสบความสำเร็จทั้งหน้าที่การงานและชีวิตส่วนตัวเลยค่ะ